สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองใสยฝนทองประเสริฐสชน่นาอตอนนี้ใส่ฝนก็อยู่ที่ร้านอาหาร,หารมาหนาแมงทุกคนพินดีไปบ้านทรใส่เจ้าของอ้านที่นี่บ้านโอ้ยยังมากินฟรีมาซั่นคนเลยจ่ดจัดให้มาซั่นเออวันนี้จะเป็นมื้อวันอทิตนะทุกคนคนกะซิบะไปว่าบ,บาุหรน่อยบยหนนะุหรี่ป่านใดเนาะบุหรี่ด้อยนึ่งมาซั่นเดี๋ยวใส่ฝนจะให้เบิ้งบรรยากาศนะทุกคนบรรยากาศทางอาหารกับ มันแ็นอันนี้เขาสร้างใหม่ทุกคนเออกระคักอยู่เด้มีทะเลทะเลมีหนองเปาะหนองป่าพร้อมละอ่ะวายคาวันนี้สมุดก็มาสร้างอาหารแบบกลุ่มกลิบนะทุกคนเออเดี๋ยวจะ,จะมาแนะนำเมนูที่แบบว่าแบบแบบเขาเุาน่ออนมาจะไหนวะเขาเอามาแบแบเป็นซิกเนเจอร์ของ <signature S 1> ที่นี่เลยเนาะนั่นก็คือนี่เลยเอ้ให้เบิง้งทุกคนเบิง้ง อันนี้ก็คือ,อไม่อยา่างวะขาดเนื้ออันนี้ก็เป็นอหอยหอยหน้าอ,อันนี้ก็เป็นแจ่วมนันนี่อันนี้เป็นข้าวพาดเด้อเด้อทุกคนเห็นอกเป็นข้าวพาดเด้อใครให้เบิ่มนี่คาับบอกครับบอกครับบอกเออแล้วก็เป็นซิกเนเจอร์ของฮาาย้มมาใกล้ๆชิตากงนี่อันนี้ก็คือ กุ้งเต้นเดี๋มันก็เริ่มเต้นแล้วทุกคนเดี๋ยวเอาตั้งกครื่องเพื่อเอดีย๋ยวจะพยายามให้มันเต้นเด้อก่อนถ้าอย่างให้มันเต้น,นต้องบีบบางหน่วใส่ก่อนนัาา่นคือบทเต้นเต้นนู้นเต้นแม่เสียนะกูมดเลยนี่แหละเสียนะเสียตากูมดกูบอกกุ้งเต้นนี่นะเดี๋ยวมันเต้นแล้วมันเริ่มเต้นแล้วเริ่มเต้นแล้วทุกคนเริ่มเต้นแล้วเดี๋ยวจะพัจิกกินลงเบิ้ง เล็บเต้นแล้วมันจะบ้เต้นนิดนึง,นงนนนเพราะมันเหมยเนาะ,ะมันอาจจะโดนละมันอ่นปวดอะเพราะว่าเขามาจะโดนรหัสกระเปิดเนาะนี่นี่เดี๋ยวจะมากินลองเบิ้งตัวนี้เบ็ซซี่ในเจอยวของอาหารเลยเดี๋ยวนะไม่อยากเอากองตังลงไปดันตักลงจขย,ยันอ๋อ แค่แคแค่แค่ใคแต่เพ็ดนั่นึงเพ็ดทุกคนแต่ว่าแชบมาคำที่สองคำที่สองแรงนี่ ไทยมากนี่จงที่ชองกินนะทุกคนเพราะว่าไม่เป็นชื่อเดือดอกของาราคามาก,กับแม่้าที่ทำที่พันเขา้องกินัะพาร้อนกับข้าวท้องหม,มนะักเลยพันเลยบนนนี้เลยบอก kheo của nó khác vậy ngâm heo bữa đây dùng kheo còn theo từ sau mình nhập hết tôi nhân rồi gì giờ tôi làm sao cuốn số gì tính มันเต้นอยู่ตรงนี้มันเต้นอยู่อะเมนูจะไปคาซิมาลองขอันี้หอยต้มหอยลวกหอยลวกหอยหน้า,าอ,อันนี้ก็ผ่านผ่านผ่านแซ่บ ก็ค่อยบอกเขจ้าเจ้าค่อยเจ้าครับครับครับเดชบุเดสบุจะมากินที่ราคามากับบัเพ่งเลยทุกคนประมาณสามสิบเลยล่ะสามิจะห้าปันเลยละว่าเฟชฟุ์สั่งตัวบอเพ่งเนาะตัวไหนบัวเพ่งบุมีคันใจ ก็แบบว่าเพื่อมาหาอาหารมาเนี่ยไม่ต้องช่างหรือไม่คืออย่างเงี้ยปรงุงเล่นเพราะว่ามันสุดห้างเดี๋ยวมาลองเอาเลยก่อนอันนี้เป็นธาตุเนื้อเลยทุกคนทาดเนื้อก็อมีแต่มันม่นวะตัวใด้จุ่มตัวใดนี่เขาเ็ศจังเดยเนี่ยโอ้โหไม่เป็นพันดีบอกไม่บอก

ลายอยู่ในปากเลยผักปลากรุงกุ้งปูเต้น้วบาดเนี่ยกรุงกุ้งปูเต้น้วสูมันเหมยแล้วอะไรแบบนี้ปกติมันจะเต้นตุกตับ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 ในแต่บัมมันตายแล้วเอามาแบบดูดดหากระเปิดก็ตายต้นเต้าผ้าก็จะพิเศษนิดนึงนะทุกคนไอ้แบบไม่มีอัน บนทายหูัอจัดอาหารครับนีเดี๋ยวส่วจิ้มกินก่อนน้ำมูกน้ำมูกก็ไรล่าเนี่ยเพชรวาย่อยห่เ เก็บรัก้าทองนะฮะไม่ได้อันนี้มืกกี้เยางนี่ฮะาอันนี้อันนี้จะบอกเขาคือห็นเขาให้เป็นนี้แหละพันพันาะ คันนี้แหละแม่นบอกการไข่<ะ>ไข่ปูแซลมอนก็นได้แซลมอนเออแบบนี้สนอดไปถึง,ถงแล้วก็ไม่ังบันจำแจ้ามืดว่ะก็ไม่เคยกินเนาะปูเลย Chút nhỏ, chút nhỏ. không nhau chụp nhau chúp đi bò chút chúp chút chúp nhau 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 เดี๋ยวชวนขออนุญาตาจบคลิปสักทๆนีน้นะทุกคนจะวยก็มากินในเบื้องเนาะพบกันคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้เล่นไพที่ไปว่ายากมากกิ่นยากมากซีมลองเบื้องอยู่้านอาหารบ้านาะมเนาะบรรยากาศกีดีซิวซิววันเสาร์วันอาทิตย์จที่แล้ทุกคนสามารถมาได้เนาะนี่เห็นบอกบรรยากาศรับแท่ง คนนีว้วสำหรับการสำหรับคลิปนี้กกบ่ยวกับเท่านี้เนาะทุกคนเพราะว่าตากล้องห้ากันตาเขียวใส่ห้าแล้วเนาะอ, <c oughs> อยากกินแห้งย่านจะมุนกินเบิร์ตเนาะเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย